ว้าย
บ่ได้พ้องผ่านไกลเนาะพ้องก็จ้อย
มันให้จังตัวนั้นตัวนี้ให้เศร้าสองหาร้อยบางแต่ที่เศร้าบางแต่ที่สิบแปดนึง
มันรูปรอเลยแล้ววะ
ฮะ
ว่าได้มาซื้อดอก
เอาเอาอีกห้าร้อยพ่อไหม
นั่น
อีกห้าร้อยพอ
นี่ไปซื้อนี่ซื้อหรอก นั่น
จังหวะตอนละ
อืม
ตาดีเนาะ
เหมือนแนวเบิ่งแล้ว
มันลูกบักหยังลำโพงบ่ มันคือสอด เทิกรูปรอ งามงามพี่น้อง มันหันขาวเท่านั้นล่ะ เนี่ย ท้ายก็ดีอยู่แต่ว่าปลายหางอมม่อนเนาะเขาเอิ้นหางอมม่อนมาเลย
แม่นครับนี่
หางอมม่อน
ให้บอกเลิกไปให้ เลิกตัวบ่ เออ
เทิกรูปรอ
เอาว่าอยากได้สี่หมื่นนะ
มันได้ยักปีเลยตา
เอาบ่แม่นจังได๋
อัน
อายุมันไหม
โอ้ยสามหมื่นไปยังไง
ห่วยจังว่าเด้อบันผมก็ชื่อมันทำเขานั่นนะ
โอ้เอามานำเขาเนาะ
สามหมื่นเก้าร้อยก็ได้บ่ได้ยากเด้
อืมราคาอยู่เท่าไหร่ล่ะ
เออขายแล้ว
ราคามัน
ว่าจะไปสามพันนั่นละ
เราได้เศร้าสาม เป็นยังไงเศร้าสามพี่น้องแต่ว่ามันนั่นหางอมม่อนเนาะ
แม่น
แม่มันอมม่อนบ่หางมัน
บ่
เอามันได้มาเนี่ยมันแต่ใส่
อาที่ไหน
แต่ว่ากล้วยงามอยู่ มันได้มานำแนว
งามแหล้ว
เนาะ
งามเขาเจ้าก็บอก
อืม
แม่มันพาเขาจมแบบนั้นนั่นไว้ละ
แต่ว่าแม่มันหันใหญ่อยู่งามดีอยู่
เขาจมบักกันนั่นไว้เขาเลยบ่อยากขายแม่มัน
สมหยังไว้
จมบักเก่าเจริญบ่หรือ
โอ้แม่น่ะสมเก่าเจริญไว้แต่ว่าตัวนี้ลูกหลอดบ่นี่
เดี๋ยวถามเขาเรื่องเขาก็ว่าเขา เขามาเขากันครับ
แต่รูปร่างมันดีเนาะ รูปร่างดีพี่น้องหันบ่ตีว่ามันหางดอก หางมันจะดอกจักหน่อยพี่น้อง ราคาสอง ราคาเศร้าสามในตลาดตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้มาอยู่ทางตลาดโคกเจริญเพิ่นเปิดทุกมื้อวันเสาร์ ผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงงัวเลี้ยงละมาพี่น้องตลาดโคกเจริญนี่ เปิดมื้อเดียวกันทั้งงัวทั้งควายพี่น้องวันเสาร์คือกันมีทั้งงัวทั้งควาย เสาร์มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง บรรยากาศตลาด เอามาเบิ่งสอบถามราคาควายพี่น้อง มื้อนี้ควายหลายกว่าคูงัดอยู่พี่น้องควายเริ่มหลายเข้ามาอีกแล้ว อืม หนังเข้ม อ๋อนี่แฝดสามบ่นี่ ฮะ
เจ็ดหมื่นห้า
แฝดสามบ่ โอ้ลูกสามพี่น้องลูกแฝด เจ็ดสิบห้าอันนั้นสี่ตัวนี่บ่ โอ้ราคาเจ็ดสิบห้า นี่ลูกเพิ่นแม่นเบิดแม่นลูกเพิ่นเบิดนี่ ลูกสาม ลูกลูกเถิกสอง แม่เพิ่น แม่เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว
ตัวไอ้ได้สี่ตัวแล้วครับ
โอ้ลูกสี่แล้วนะ
ครับผม
เจ็ดเจ็ดเท่าไหร่ก็
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าสี่ตัวนี่พี่น้องลูกแฝดสาม นี่หนึ่งตัวนี้บักเทิก นี่ก็บักเทิก แม่ตัวหนึ่งเนาะ แฝดแฝดสามแฝดสามนะ
แม่แม่กระทับแล้วครับ
แม่สมยังไง
สมไว้บ้านๆเท่านี้นะครับ
โอ้แม่สมควายบ้านๆไว้เนาะ
ครับผม โค้งใหญ่สูงอยู่ครับ
นี่พี่น้อง โค้งใหญ่ดีราคาเจ็ดสิบห้ามาจากตัวมือนี่
เอามาสิบกว่าครับ
โอ้สิบใส่ไหนมีใส่ไหน
แล้วก็แม่
อันโคมนี่แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกครับ
จักบาทแม่นี่
แม่นี่จักบาทเลย
แม่ลูกสี่สิบห้าพี่น้องลูกแม่ยังดีเนาะ ลูกจักตัวแล้ว ลูกสาม ราคาสี่หมื่นห้าพี่น้อง แม่มันนี่สูงร้อยเศร้าหาบ่
ห่วยได้อยู่ดอกร้อย
เนาะ
เศร้าห้าเศร้า
ร้อยเศร้าหาเศร้าหก
ห่วย
แม่ลูก ลูกสามแล้วบ่ที่
สาม
ลูกสามราคาสี่สิบห้า
สี่สิบห้าต่อรองได้
ต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้ออันแม่นี่เด้อบ่นี่
แม่ม่านี่อยากได้สามสิบแปดห้าร้อย
แม่ม่านนี่สามสิบแปดห้าร้อย
ขายลูกมันออกเมื่อวานนี่
โอ้ม่านจักมือแล้วนี่
ห่วย ได้สามสี่เดือนแล้วเด้
โอ้ม่านในสี่เดือนแล้วเนาะ
สามเดือน
สามเดือนสี่เดือนนั้นผ่านลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสามตัว
ลูกสามเนาะ ได้ลูกสามแล้วพี่น้องราคาอยู่เท่าไหร่ก็แม่นี่
สามสิบแปดห้าร้อยครับ
สามหมื่นแปด อันแม่สีแม่นบ้านแม่นี่
นี่นะของเพื่อนตัวครับ
ของเพิ่นน้องเฮาเองสังไหนแม่หนึ่ง
คนหนึ่งคมนั่น
โอ้พี่พี่น้องครบหนึ่ง
ลูกเมียเมียม่านผม
โอ้แม่ใหญ่ได้ครบหนึ่ง
เจ็ดหมื่น
แม่นี่นี่ลูกสาวเพิ่นเนาะ
เมียน
แม่ลูกนี่เจ็ดหมื่นแม่เสื่องเสื่องไม่เหรอไป
โอ้ยท้องแก่แล้วบุญท้อง
โอ้แม่ท้องแก่แล้วพี่น้องโอ้หางยาวดีดิ
แก่แล้ว
หางฟ้อยหางดีพี่น้อง นี่เนาะ ท้องแก่แล้ว แม่ลูกลูกจักตัวแล้ว
ห่วยลูกจักเจ้าอยู่นี่ ที่บ่สามนี่
ลูกสามแล้วเนาะ
อืมประมาณนี้
แม่ลูก
ขายเขาไปไกลนี่แสนปลายบ่ได้แสนเอ็ดเพิ่นได้ครบ
ท้อง โอ้สูงเท่าไรแม่เพิ่นนี่
ร้อยสามสิบห้าสามสิบหก
ร้อยสามสิบห้าพี่น้อง นี่ลูกสาวเนาะ
ลูกสาวคนน่ะ
ราคาเจ็ดเท่าไรนี่
เจ็ดหมื่นส่วนครับต่อรองได้
เจ็ดหมื่นเพียงเพียงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าต่อรองเอาเพิ่นว่า นี่พี่น้อง แต่ว่าซ้ำลูกแฝดนั่นเจ็ดหมื่นเท่าไรลูกแฝดน่ะ
เท่าไหร่ล่ะ
เจ็ดสิบห้าเนาะ ของของห้อยของห้อยห้อยกระมุ่นนี่เนาะ เบอร์โทรติดต่อ
แม่นครับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด
เจ็ดสี่ศูนย์แปดห้อยกระมุ่นทั้งอันเซกาเนาะ
ที่กา มักต่อรองก็ได้ครับโทรมาคุยกันได้
เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาก็โทรมาพี่น้องโทรมาคุยกับเพิ่นพี่น้อง แม่นี่ห้องเจ็ดหมื่นหนึ่งเที่ยง ลูกแฝดนี่ลูกแฝดสามนี่ เจ็ดสิบห้าพี่น้องเพิ่นห้องไว้ แฝดลูกแฝด
ผู้ไปหาหาผู้ไปหามามันไง
เราก็ให้หมื่นเราก็สิเดินแต่แล้วแม่เนาะเราก็สิค่อยเดินฮอดที่บ้าน
ควายแม่ลูก
มันมันสิบ่คือกันนะ
เอาก็ให้
ไปไปลุงคำไป
สิให้เต้าแยกสิไปให้หมื่นหารถสมอง
ไป เอาชอบผมมาเดี๋ยวไป
ให้นกให้นก
ผมผมมีดัน
บ่บ่
ถ้าพ่อใหญ่เพิ่มเนี่ยจะสอดแต่ฟังผมบอกซื่อๆ
บ่เขาบ่หลายความเนี่ยคันเขาเขาขาดอีกเขาขาดเขาก็ยอม เขาซื้อแล้วล่ะ
แม่ลูก เพิ่นต่อรองกันอยู่
บ่มีเฮา บ่แบ่งเลย
เออใช่ว่ามันสองหัวใจมันแปดขาซื่อๆดอกกระซัก
อืมเขาบ่แบ่ง
หาได้หาตลาดนี่บ่
เดี๋ยวเบิ่งแหน่ไว้สองตัวสามหมื่นกว่าบาทหนึ่ง
โอ้ย
เนาะ
เอ้ย
มันในท้องอีก ไว้บ่จักเด้อ
เนี่ยแต่สิมันบ่มันเด้อ
แต่แต่สิมันบ่มาใส่หีแม่มัน
ไปแล้ววัน
เออ
แม่ลูก
คนคือมักจะของเพื่อไป
บ่ได้เด้ ขอนำหลายๆกันซ้ำนั่น
รูปรอ
พูดเด้อพูดเด้อ บ่ได้มาทัดพุ่นพุ่น
เอาที่เจ้าภาพมาพี่
เออพุ่นพุ่นพุ่น
ให้ผมซื้อน้ำจากโตได้ควาย
นั่งเองเต้นอยู่พุ่น เออ
ข้าเฝ้าขวดเราอยู่
ให้เช้าสอง สุดท้ายเท่าไหร่ เท่าไหร่สุดท้าย
รูป
หมอไปไปซื้อตัวน้อยเลยแม่ล่ะ
รูปรอ
ตัวนั้นมันหมื่นกว่านึง
ครับครับ
ลดสามพันได้ปะ เท่าไหร่ได้เอาเท่าไหร่
ไม่
ค่อยเถิกพี่น้อง
ผู้ใด
เพิ่นต่อรองกันอยู่
คือเท่าใด
ของใหญ่งา
สามพันเจ้าขายปะ ฮะ สามพันขายปะ โอ้ผมซื้อตัวเดียวนึงผมไม่ได้ซื้อหลายตัว
ขายทุกชิ้นตัว
อยากได้จักบาทละตาเด้อ
เก้าห้าห้าร้อย
โอ้อยากได้เช่าหาห้าร้อย เพิ่นให้สามพันแล้ว บักเถิกพี่น้องรูปรออยู่ดิ
อ้าว เขาว่าเดี๋ยวห้าร้อยบ่ได้หวะ
ก้อยเถิก เนื้อดีอยู่พี่น้อง ไปหำมันก็เสียงอยู่ อืม ลูกหลอดอยู่แต่ว่าจะหลอดหยังเพิ่นว่า เพิ่นจะได้เศร้าหา ขายในตลาดพี่น้องราคาเศร้าหา
โอ้ยออนไลน์เสียมาบอกคนราคาให้นี่
อืม
คา เออ เออ ผมประคาดอกว่านี่
มื้อนี้ควายหลายเด้พี่น้องมื้อนี้หลายกว่าทุงงัดอยู่ ควายห้อยงา พออนาคตพอพันธุ์ อืมลงมาสี่พันห้าละมองขายแล้วพี่น้อง อืม ฮะ สี่พันบ่ขายบ่
อยู่ยังคุ้มให้อยู่ เจ็ดพันหา
คนละมือละบาทอีกที
ฮะ
เออ
สี่สิบห้า สี่สิบห้า มันลงมาสี่สิบห้าได้เด้
ขาย
ขายได้อยู่บ่
บ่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 
สี่สิบห้าน่ะ
ขายบ่ได้
เอาเพิ่นลูกเขยคือว่าขายสั่น ลูกเขยให้เพิ่นได้สี่สิบห้านั่น
ซื้อเจ็ดพันหาคนเอารูปไร้มันได้ละบัดนี้
ฮะ ซื้อมาเจ็ดพันห้า
อืม
ขายสี่สิบห้าก็ลบบ่หลายดอกบ่ฮอดหมื่นดอก แต่ว่าบางนี้ได้อยู่แม่นบ่
แต่บางอย่างได้อยู่
บางนี้จักบาทบางนี้จักบาทบางนี้ ฮะ
คู่ในห้อง สี่สิบห้ามันห้องหลายเลย
ห้อง โอ้สองตัวในห้องสี่สิบห้า
เออ
สองตัวในห้องสี่สิบห้าพี่น้อง
โอ้โห
อืมสี่สิบห้าเนาะ นี่บักเถิก บักเถิกนี่ก็รอดเช้าเลยเด้เนาะ
บ่หอดบ่ได้
ฮะ
หอดบ่ได้
รอดมาได้อีก ว้าย รอดไปได้ยังไงลูกเขยก็ว่ารอดได้สัน ลูกเขยมันสิมาลื่นพ่อเฒ่าเนาะ
ซื้อเห็นพ่อเฒ่าคนนะ
นะพ่อเฒ่าผู้ไปซื้อลูกเขยผู้ขาย ห่วยมันเป็นทาได้เนาะ ใช่แล้วว่ารอดเช้าแล้วอยู่ตัวนี้มันสัน ถ้าลูกเขยบอกดอกว่า
ข้างนี่มันบ่มีหรอกรอดข้าวตัวซ้ำปันนี่
บ่
เดี๋ยวเฝ้าขายเด้อเฝ้าขายเด้อ
เฝ้าขายเพิ่นว่าบ่ขายเด้อเพิ่นยัดให้แล้วยัดให้เรียบร้อยแล้ว
เฝ้าขายเด้อเฝ้าขายเด้อ
ขายแล้ว เพิ่นยัดใบให้กันแล้วแล้วล่ะเจ้า ขายแล้วเด้อไปเอาขึ้นมาเลยบัดนี้
ไว้นั่นเด้
อืม
ยังอีกโคมหนึงเลยเสื้อลูกแม่ซ้ำตัว
ลูกเคยขายแล้วยินเรากินแล้ว ขายสี่พันเนาะ บ่ได้เพิ่นให้สี่พันนึงเพียง บ่ถามมึงแหน่บ่เสีย นี่พี่น้อง เพิ่นจะได้ห้าพันเพิ่นขายกันหลายๆในตลาดนี่สี่สิบห้าประมาณนี้ล่ะ เพิ่นขายกันแล้วนี่ขายในตลาดนี่ยังเหลือตัวนี้เนาะ เหลือตัวนี้ ลูกเขยก็สิขายหลอดซ่าคือเก่านั่นแหละ
บ่น่ะถามแม่บ่ผมซื้อสี่พันผมจะเอาห้าร้อยหนึ่งผมติดตัวไปหยัง
สี่ร้อยเอาปั่นกันไปเล่ม
บ่มาไม่แม่นลุงเอาห้าร้อยเอาห้าร้อย
ปั่นกันไปเล่มปั่นกันสองคนเดี๋ยวไปเล่มคนละร้อยสองร้อย
มันได้มันพอกระเทือนนะผมสิได้โทรบอกเมียได้คันใดกันห้าร้อยนะ
เอา ปั่นกันไปเล่มมันนะ
เอามามามาจ่ายผมด่วนมา
เออไปจ่ายอย่าเพิ่งเงินยังไปจ่ายเอามา
เออเอาได้กัน
จะติจ่ายดอก
ไม่ยากดอก เอาแล้ว
เอาแล้วเอาก็ไล่สี่ร้อย
มันไม่ยากดอกเงินอยู่ในมือผมเจ้าละเดี๋ยวเป็นคนเสีย เอามัน
ใช้บักลาควายเฮา จักตัวเหรอ
เก้าตัว
เก้าตัว ใช่ละจักบาทละราคามัน
หนึ่งเก้าเจ็ดห้า
ฮะ
เก้าเจ็ดห้า
ใส่มาเบิ่งดูลูกละ แม่นี่ เสาเจ็ดห้าร้อยบ่ติ นี่พี่น้อง ไฟในห้อยหน่อย เศร้าเจ็ดห้าร้อยอันแม่นี่ลูกล่ะ
หกหมื่นสาม
โอ้แม่นี่หกหมื่นสาม แม่ลูกมันบ่ ไปแล้วลูกมัน
ลูกแม่
โอ้ลูกแม่ยังดี นี่พี่น้องหกสิบสาม โอ้นี่ หกหมื่นสามลูกแม่เนาะหามเนาะ ลูกแม่พี่น้อง ลูกอันสีดอกเหล้าขาวจุนทูน ลูกแม่ ราคาหกหมื่นสาม อันตัวนี้ตัวนี้สิบเจ็ดหรือเศร้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เศร้าเจ็ดเนาะมาจากตัวลูกล่ะ
เก้า
มาเก้าตัวลามาใส่เนี่ยล่ะ ใส่ผ้าพญายเบิ่งด้วย โอ้ตัวนั้นก็แม่นบ่ มาเบิ่งตัวนี้มา อันนี้บักเทิกบ่หรือแม่ โอ้แม่ใหญ่เนาะ นี่พี่น้อง นี่แม่ใหญ่เนาะ จักบาทได้แม่นี่ โอ้ จำราคาบ่ได้ มันบ่มีลูก สามหมื่นบ่หรือเศร้าเพิ่นบอกไว้ จำบ่ได้ โอ้ประมาณสามหมื่นเลยเนาะ อันสองตัวเลยแม่นบ่น่ะ โอ้แม่นตัวนี้เนาะ นี่พี่น้องห้องหอยหน่อยหอยหน่อยๆ นี่ตัวนี้เนาะ จักบาทจำได้ราคาอะไรเยอะบ่ โอ้แม่เดียวนี่เอาคือแพงเถอะ ดูมันงาม โอ้เราซื้อน้ำบานมันเลยแพง ขายเจ็ดหมื่น ห้อยหน่อยห้อยซื้อยังละซื้อเจ้าของซื้อในห้อย
คือพี่ครับ
ซื้อพี่เบอร์ได้บ้านนี่
เบอ
ฮะ เบอร์บ่จำเลยเนาะห้อยหน่อยอยู่ไสบ้านเฮา หึ
เอิ้นหาความครับ
อยู่ทักเซกาเพิ่นบ่ ห้อยหน่อยพี่น้อง อยู่ทางเซกาเพิ่นมาขายควายน้ำพอ แต่ว่าพอหันบ่อยู่ เพิ่นบ่มีเบอร์จำเพราะเบอร์พอบ่ได้เนาะล่ะเนาะจำเบอร์บ่ได้เฮ็ดนาจำเบอร์ไว้เด้อ จำไว้แล้วเวลาบอกเบอร์ เพิ่นมาราคาเพิ่นสนใจเพิ่นโทรมาซื้อนำเด้อของห้อยบุญชูพี่น้อง
ครับผม
เป็นแม่สาวบ่
บอมถอดลูกครับผมถอดลูกไม่ห้างนางใหม่ครับผมลูกไปแล้วนะผู้บ่าวไปแล้ว
บ่ แม่ถอดแม่ห้างนางหมายเนาะ เรียกลูกไปแล้วเนาะ
ครับผม
ลูกจักตัวเหรอ
ไว้ลูกลูกสองครับผมลูกสามในท้องนี่กำลัง
เป็นลูกสองแล้ว
ครับผม
สมยังวันในท้องเฮานี่
นี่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 
อืม ไปไม่ไหม้เลยเนาะ
นี่ครับไม่ไหม้เลยนี่
สมบอกยกยก
ครับผมเปิดไว้เพื่อเพื่อครับผมเออครับผมยกมงคล
ยกม ยกยกมงคลเนาะ สมแต่มือได้แล้วไป
วันที่ยี่แปดเมื่อกี้นี่
โอ้ได้ยักมือเลยฮะ
โอ้เอา ได้สามสี่มือ
เขาจะได้สามสี่มือเนาะ
อืมครับผม
สมยกมงคลไปพี่น้อง ควายนี่สูงเท่าไหร่
ร้อย สองแปด
ร้อยเศร้าแปดเนาะ
ครับผมฮอดอยู่ละ
เป็นควายลูกลูกสองสามแล้วเนาะ
ประมาณ ลูกสามที่ในท้องนี่ครับผม
ลูกสามในท้อง
ครับผม
ราคาห้องไว้
เปิดไว้เพื่อเพื่อเพื่อประกันทองนะผม เปิดไว้เพื่อประกันทองสี่หมื่นครับผม
อืม โอ้ห้องไว้สี่หมื่นเนาะ
ครับผมเพื่อประกันทองครับผมคือมันผ่านแล้วจกอุลตราซาวด์คือสี่หมื่นรถครับผม
เพื่อเพื่อประกันห้องเนาะ อืม
เปิดไว้มันไม่ได้ขายเดี๋ยวนี้ดอกเบิ้งธนาคาร
บ่
เออ
เอาบอกเพื่อเพื่อตรวจท้องพร้อมเนาะ
เพื่อครับผมเพื่อตรวจท้องครับผม
เพื่อมีม่านพร้อมพี่น้องอันอันมันม่านมาประกันท้องแล้วก็ราคาสี่หมื่น
ครับผมมันมันเพราะว่าเปิดพันเออ สมพอดังพร้อมสม
พอยกมงคลพี่น้องเพิ่นพอดังไว้ยกมงคลไว้
เออยกมงคล
ราคาสี่หมื่น
ครับผมมันมีหลายตัวอยู่งั้น
อืม ของ ของห้อยบุญชูเนาะเบอร์เบอร์เด้บัตรนี่เบอร์เบอร์เฮาเด้บัตร
ครับผม อัน
เบอร์โทรติดต่อเฮานี่พี่น้อง ห้อยบุญสู้ เบอร์โทรติดต่อศูนย์หกห้า สามหนึ่งหกหกห้าศูนย์สามเนาะ
ครับผม
บุญชูเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทั้ง
ครับผมทั้งวังน้ำเย็น
วังน้ำเย็นบ่
ครับผมวังน้ำเย็นบ้านนอนครับผม
วังน้ำเย็นมานอนพี่น้อง
หน้าอ้างเนี่ยบรรณคามเนาะ
อืม ควายได้ลูกแล้วล่ะพี่น้องผ่านลูกแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่น
ครับผม ถอดลูกถอดลูก
พอลูกไป
เออถอดลูกไป
สูงร้อยยี่สิบแปด
ครับผมประมาณนั้นแหละ
เพิ่นเพิ่นสมยกมงคลไว้
เออถ้า
เพิ่งสมพี่น้อง
เพิ่งสม มันก็ชัดแล้วครับผมรอ
รอรอตัว รอตรวจท้องก่อน
รอรุ่นเอารอตรวจท้องครับผม
รอรุ่นตรวจท้องพี่น้อง
คือมาเปิดตลาดซื้อๆครับผม
มาเปิดให้เพื่อคนเบิ่งซื่อ
ให้คนเบิงถ้าสนใจก็
หันผู้ใดสนใจก็
ติดต่อมาผู้ผู้เบิงเป็นปีกระทาว
อืม เนาะ รอให้มันตรวจท้องก็ได้เนาะ
<laughs> ครับผมรอตรวจท้อง
รอตรวจท้องก็ได้พี่น้อง
ครับผมมันมีหลายตัวครับผม
สี่หมื่นเด้อพี่น้องเด้อห้อยบุญสู้ ผู้ใดสนใจ
มันพัฒนามาแล้วล่ะยี่นี่
อืม ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาโลดพี่น้องควายงามพี่น้องของแท้เพิ่นว่า
ใส่กันบางเนี่ยคือคน
ว่ามันว่าคือกันคักแล้วบาดเลยติ
มากแล้วบ้านน่ะ
มากแล้วควายงาม
ควายงามราคา
อืม
สามหมื่น
ราคาสามหมื่น
บ่ขาย
พี่น้อง มันได้ลูกจักตัวแล้ว
ประมาณแปดตัวเหรอ
ลูกแปดเนาะ มันอันตกน้ำเลี้ยงซื่อพี่น้องเพิ่นเลี้ยงแต่ว่า ควายมันอันนั้นอยู่
ลูกสามตัว
เนาะนี่พี่น้อง
เออลูกมันได้เท่าตัว
มันมัน ได้เท่าตัวเนาะบ่ได้เท่าสองเนาะ
ครับ ลูกสามตัว
อืมลูกมันสูงเท่าไอ้แม่มันนี่
ร้อยสามสิบนี่แหละ
ร้อยสามเนาะ
สาม
โอ้ถ้าไปเลี้ยงดีๆมันสิอ้วนนี่เนาะ
โอ้ยอ้วนแล้วเนาะ
ราคาเปิดไปหลายเลยล่ะ
เปิดไว้สามสิบสอง
สามหมื่นสอง นี่พี่น้อง ราคาสามสิบสองแต่ควายมีก็มีเห็นเขาจักหน่อยเนาะ มันเขาดอบ่
เขาดอเขาดอ
เขาดอพี่น้อง
เขาจะมาเขาสั่งแต่ตัดออกให้ก็ได้
<laughs> ตัดเขาออกที ราคาสามหมื่นสองพี่น้อง อายุมันกระดอคือกันเพิ่นว่า แต่มันสิได้ลูกอีกเขาเจ้าว่าได้เป็นสาวได้ลูกเหมือนเนาะ
บ่บัด โอ้ได้เลยเนาะไปสร้างเลยเนาะควาย
ลูกสาวพุ่นเด้อ
ก็เบิ่งใบหูเนี่ยขนยังกากซากอยู่
เนาะอันหูขนบ่มีจังเป็นเฒ่าเนาะ
เออจังมันเถ่า
นี่พี่น้องเพิ่นว่าสังเกต ควายนี่ถ้าขนหูขนหูเบิ่นแปลว่าเฒ่าเนาะ
สังเกตขนหูมันน่ะ
อันนี้ขนหูยังหลายอยู่พี่น้อง
จังมันเถ่า
อยากขายสามสิบ
สอง
สามสิบสองเนาะ
ครับ
ของห้อยผมดกปกไร ต่อได้อีกเนาะ
ครับต่อได้อีก
ต่อเด้อพี่น้องเด้อไปส่งบ่นี่
ส่ง
ส่งเนาะ
ส่ง
อะไรราคานี่ส่งเลยเนาะ
อะไรราคาส่งอย่างเดียว
ราคานี่ส่งอย่างเดียวพี่น้อง โคราชก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยผมดกปกไร
เออบ่เด้
รา ราคาสามสิบสองนี่
หามือไปหามือไป เออไป
อืมราคาสามสิบสองเพิ่นว่าส่งสองร้อยโลลงมานี่
บ่สามสองบ่ไปหอดโคราช
ฮะ
สามสองบ่ไปหอดโคราช
สาม โคราชว่าไปบ่สามสองโอ้อยู่แถวเฮานี่ไปเนาะ
บ่ เออไปอยู่เกียรติ
เพิ่นว่าอยู่แถวสกลนครอุดรธานีนี่พี่น้อง
เกียรติจังหวัดสกลน่ะกับอุดรน่ะไปอยู่
สิไปแต่นครราชสีมาวังน้ำเขียวพุ่นล่ะ
ราคาสามสิบสองราคาต่อเอาพี่น้องห้อยผมดกพวกไรเบอร์โทร
โคราชเราบ่ไปนะ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหก
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหนึ่งหกสี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจละโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ควายเลี้ยงอยู่ดอกพี่น้อง มันยังบ่สุดลูกง่ายดอกควายนั่น นัดโคกระบือทั้งอันบ้านอันโคกเจริญพี่น้อง ควายก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง ก็บ่หลายปานใด ก็มีทั้งควายเนื้อควายเลี้ยงพี่น้องมีเดือนนั้นพอได้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า ตั้งตัวก็ เป็นตาเลี้ยงอยู่เด้ อันนี้ฟังนี่ควายถึกถึกไงพี่น้อง ควายถึกไง ถึกพอพัน ของไผละตานี่ของเฮาบ่ บ่แม่นเนาะ เจ้าของบ่อยู่ นี่บ่แม่ลูกนี่บ่ ฮะ อืม ผ่านเจ้าหญ้าที่ นี่พี่น้อง ราคาสี่หมื่นแม่ลูกพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ราคามันก็ถูก ก็คิดว่าควายราคาปัจจุบันแหละพี่น้องเนาะ มันบ่อันนั้นดอก ตลาดโคกเจริญมีซ้ำนี่พี่น้อง อันนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เจ้าของเพิ่นไปหาเลาะอยู่ นี่พี่น้องเพิ่นก็ซื้อขายกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สายแล้วล่ะพี่น้องสายแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่ แต่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ